การผ่าตัดก็เหมือนการลงทุนชนิดหนึ่งอะครับ คือเราลงทุนแลกความเสี่ยงจากการผ่าตัดกับผลลัพธ์ที่เราจะได้ ถ้าเราอาการเราเป็นเยอะจนถึงจุดที่เราเข้าข้อบ่งชี้ที่ควรจะต้องผ่า เรามีการทำอย่างอื่นที่มันไม่หายแล้ว เราอยากจะลงทุนเพื่อความคุ้มค่า อันเนี้ยมันน่าลงทุน ผมนายแพทย์เศรษฐาเวสารัชพงศ์นะครับ ก็เป็นศัลยแพทย์กระดูกเท้าและข้อเท้าครับ ค่อนข้าง active นะครับ โดยธรรมชาติชอบเล่นกีฬาครับ ที่จริงก่อนหน้านี้เล่นเล่นเล่นเกือบทุกอย่างเลย ก็กีฬาปะทะวิ่งฟุตบอล บาสเกตบอล ว่ายน้ำ คือทำอะไรทำหมด ครับ ก็แล้วก็ขยันทำงานไม่ค่อยอยู่กับที่อะครับ ก็เป็นลักษณะของ Active Lifestyle อยู่ครับ ก็คือเราปวดปวดตรงก้นหาสาเหตุไม่เจออยู่สักพักเลย ตอนแต่ตอนเป็นนักศึกษาแพทย์แล้ว เล่นฟุตบอลเล่นเล่นก็เล่นได้ แต่พอเวลาเรายิงฟุตบอลเนี่ยเตะปุ๊บมันจะปวดสะดุดตรงก้นขึ้นมา เหมือนเตะแล้วมันก็ตึ๊กขึ้นมา มันก็จะกระตุกขึ้นมาตลอดเลย แล้วมันเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆ จนหลังๆเล่นไม่ได้ ก็ไปตรวจเนี่ยตอนแรกก็ ยังไม่มีใครหาสาเหตุเจอหมอทั่วไปหมอพื้นอะไรไม่เขาก็ยังหาไม่เจอจนกระทั่งไปเจออาจารย์ได้เรียนตรวจร่างกายอาจารย์เขาก็ตรวจให้แล้วเขาก็เฮ้ยเฮ้ยเป็นหมอนรองกระดูกนะอยู่ไปทำกายภาพก็ส่งผมไปทำกายภาพอยู่ปีหนึ่ง ปีหนึ่งอาการก็ทรงๆนะครับก็จำได้ว่าหนึ่งปีเนี่ยยังไปเดินเที่ยวภูกระดึงได้อยู่ช่วงนั้นที่กินยากายภาพก็เหมือนดีขึ้นแล้วสุดท้ายมันก็หนักขึ้นอีกหนักจนเราเดินไกลๆไม่ไหว เรานอนกลางคืนบางทีเราก็ตื่นมาปวดกลางคืนเลยแล้วก็เดินไกลๆเนี่ยเดินไม่ไหวต้องนั่งพักก็เลยสุดท้ายเขาก็เลยส่งไปผ่าครับ เข้าใจว่ามันก็คงเป็นสิ่งที่ต้องเกิดก็ก็ช่วยไม่ได้เราเราไม่ได้ผ่าเพราะว่าอยู่ดีเราอยากผ่าเนาะแต่คือเราป่วยแล้วอ่ะมันต้องผ่าแล้วถ้าผ่าต้องเจอมันก็คงต้องเจอเพราะว่าถ้าไม่ผ่ามันก็ไม่ได้ครับ พื้นฐานของสาเหตุก็คือน่าจะเป็นพวกยกของหนักอยู่แล้วแล้วสมัยเด็กผมก็ช่วยช่วยคุณพ่อขายของเนาะคุณพ่อส่งเครื่องดับเพลิงอย่างเงี้ยเราก็ไปช่วยยกเครื่องดับเพลิงคาดว่าเดาว่าเนาะอาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีอยู่ช่วงนั้นอ่ะยกล็อตนั้นเยอะถ้าถามความรู้สึกก็มีความกังวลหน่อยว่าแบบเฮ้ยมันจะฟื้นกลับมาได้ไหมกับสิ่งที่เป็นปัญหาของหัวใจมากเลยตอนนั้นก็คือมันเตะบอลไม่ได้แล้วรู้สึกว่าจะกลับไปเตะบอลได้หรือเปล่าเนาะก็ก็กลัวจะใช้งานกลัวเป็นปัญหาแต่ผ่าไปแล้วก็ใช้งานได้อยู่ครับก็ไม่ได้มีอะไรอ่ารักษาเป็นลักษณะผ่าตัดผ่านกล้องที่เป็นลักษณะ microdiscectomy ครับเป็นเป็นกล้อง microscope ครับก็จะเป็นเปิดแผลเหมือนกันแต่ตัวกล้องเนี่ยมันจะอยู่เหนือแผลแล้วมันจะมองช่วยขยายภาพข้างในให้เห็นชัดเจนเห็นรายละเอียดมากขึ้นครับตอนผ่าถ้ารอบแรกเนาะรอบแรกตอนนั้นเนี่ยก็ก็ปวดเยอะอยู่เหมือนกันครับปวดเยอะก็ ผ่าแล้วนอนโรงพยาบาลสิ่งที่ทรมานใจสุดคือฉี่ไม่ออกเป็นอยู่ประมาณวันหนึ่งครับที่ปวดเยอะขยับไม่ค่อยได้แล้วก็เจอพวกผลข้างเคียงต่างๆของพวกมอร์ฟีนหรืออะไรแล้วก็วันถัดมาที่ลุกขึ้นก็เหมือนมีหน้ามืด เป็นครั้งแรกที่ได้ได้สัมผัสคำว่าหน้ามืดคือมันมืดแล้วมันจะล้มเนาะวันนั้นแม่ก็ตกใจมากแม่เป็นคนดูแม่ก็ประคองให้ ครับแต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆฟื้นมาเรียบร้อยดีกลับบ้านตามแผนแล้วก็มันก็จะมีปวดกล้ามเนื้อหลังจากเดินเดินถ้าเดินใหม่ๆหลังจากที่ผ่าใหม่ๆไปเรียนเนี่ยเดินถ้ามีสะดุดฟุตบาทหรืออะไรมันเวลาเกร็งหลังมันก็จะปวดขึ้นมาบ้างเพราะว่าเหมือนมันคงเป็นหลังผ่าตอนนั้นก็เข้าใจก็ค่อยๆฟื้นครับแต่ก็พอ เวลาผ่านไปก็เรียบร้อยดีครับกลับมาใช้ชีวิตได้น้ำหนักขึ้นๆลงๆเล่นกีฬาอะไรได้ตามปกติก็คือกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนปกติเลยครับประมาณสิบปีครับ อ่าย้อนกลับไปเนาะว่าเราไปทำอะไรที่มันเสี่ยง ละละเลยสิ่งที่เรามีปัญหาเดิมไหมหลักๆตอนนั้นที่มีก็คืออุ้มหมา อ่ะเราเลี้ยงหมาเนาะน้องหมาเราอุ้มหมาประจำเนาะก็ก็อุ้มน่าจะเป็นหนึ่งปัจจัยแล้วก็มีเรื่องการออกกำลังกายอะไรก็พักหมด ก็พักหมดครับแล้วก็ท่าทางการทำงานที่ไม่เหมาะสมก็พยายามหลีกเลี่ยง แล้วก็พยายามเช็คร่างกายพยายามตรวจตัวเองก็คิดว่าน่าจะเอาแล้วน่าจะกลับมาแล้วแต่ก็พยายามกินยาปรับพฤติกรรมแล้วก็รอดูอาการต่อไปครับอันนี้มันเริ่มมาเป็นปวดปวดตรงบริเวณข้างขาครับมันจะเริ่มมาปวดข้างขาก็คือมันไม่ใช่ที่ก้นเหมือนเดิมแหละที่ก้นมีน้อยแต่มันลงมาปวดแล้วก็มันจะมา ลักษณะปวดตื้อๆแล้วก็มีแสบร้อนที่ข้างขาเวลาที่เรานั่งนานๆหรือว่าเราลุกขึ้นยืนใหม่ๆหลังที่ตื่นนอนเนี่ยก็ก็จะเป็นครับ มันก็ทรงๆนะครับก็มันก็ยังทำให้เราทำงานได้ก็อาจจะมีบางช่วงที่เฮ้ยตื่นมาลำบากชีวิตนิดนึง มันลงน้ำหนักใหม่ๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันลงขาเยอะ ใส่กางเกงจะลำบากหน่อยแต่แรกๆก็ไม่ได้มากอะไรก็กินยาแล้วก็ไม่ได้อะไรก็มีไลน์คุยกับ เพื่อนๆเนี่ยหมอเมธีที่ปรึกษาหลักก็คุยกันก็ก็ค่อยๆไปอะครับปรับยาอยู่สักประมาณสามเดือนได้ที่พยายามปรับพฤติกรรมและกินยาปรับยาดูครับ ทรงอยู่สักสามเดือนที่ที่ เอาภาษาชาวบ้านเรียกลูกผีลูกคน <laughs> ก็รู้สึกอยู่ได้ว่าไม่ไม่ปกติแต่ก็ยังยังฝืนได้ยังทำงานได้ครับคือมันเริ่มลงขาเยอะจนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมต้องผ่าตัด แล้วแล้วผมต้องใส่เสื้อตะกั่วปกติหมอกระดูกผ่าตัดใส่เสื้อตะกั่วอยู่แล้วแต่ทีนี้เคสเนี้ยผ่าแล้วมันมีอ่ามีประเด็นติดขัดระหว่างผ่าเราต้องยืนผ่านานกว่าปกติเราก็ผ่าจนเสร็จเนาะแล้ววันนั้นอยู่เวรแล้วคืนนั้นอะโดนตามลุกขึ้นมาเนี่ยเราเดินไปฉุกเฉินไม่ได้ เราจะไปดูคนไข้คนไข้รออยู่ห้องฉุกเฉินน้องโทรมาเรียกแต่เราเดินไปไม่ไหวเราลุกแล้วเราก็นอนเราลุกแล้วเราก็นอนวนอยู่อย่างเงี้ยสักครึ่งชั่วโมงอะกว่าจะลากสังขารตัวเองไปถึงได้แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มรบกวนการใช้ชีวิตเราแล้วเราเราต้องทำงานเนาะก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเอาดีกว่าพอแล้ว มันไม่ไหวแล้วถึงจุดที่เรายอมพักยาวๆดีกว่าครับคือเราอะรู้อยู่แล้วว่าตัวโรคที่จริงตัวโรคเนี้ยระยะยาวไม่ผ่าถ้าทนไหว มันก็น่าจะดีได้ผ่ามันก็อาจจะมีผลข้างเคียงตามมาแต่ณจุดนั้นเนี่ยคือผ่าแล้วมันก็ฟื้นตัวเร็วกว่ามันสามารถกลับมาทำงานได้ดีกว่าแล้วจุดที่เราพยายามรักษาแบบไม่ผ่าตัวเองมาเนี่ยเราทำมาเยอะมากแล้วฉีดยาเข้าโพรงกระดูกก็มีมันก็ดีขึ้นอยู่ช่วงนึงแล้วสิ่งที่เกิดคือเราปรับพฤติกรรมหมดแล้วอะแต่สิ่งที่มันเหลืออยู่คือการทำงานของเราแล้วถ้าสมมติว่าการทำงานมาทำให้เราใช้ชีวิตไม่ได้ มันก็คือใช้ชีวิตไม่ได้มันคงต้องผ่าแล้วล่ะครับเราคงไม่ไม่หยุดงานเพื่อรอให้อาการดีเราเลือกที่จะผ่าเพื่อที่เราจะกลับมาทำงานให้เร็วที่สุดดีกว่า ถามว่าทำไมเลือกหมอเมธีใช่ไหมเอาตรงๆเลยก็คือเราสนิทกันสนิทกันสนิทกันมากด้วยในในช่วงที่มาเรียนหมอกระดูกด้วยกันนะครับเราก็รู้จักนิสัยกันดีคุณหมอเมธีเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แหละก็สนิทกันแล้วเราก็รู้ว่าเขาเป็นคนมีฝีมือ เนาะทีนี้ในแง่ของการรักษาคนไข้เขาดู field นี้เขาดูด้านนี้โดยตรงแล้วเขาทำแต่ตรงเนี้ย เออเขาทำแต่ตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาทำเป็นประจำด้วยคนแบบหมอเมธีอ่ะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วคิดว่าฝีมือดีอยู่แล้วสองคือเราคุยกับเขาเนี่ยเขาก็แนะนำเรามาเป็น step อยู่ตลอดเนาะแนะนำเรื่องการไม่ผ่ามายังไงแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ไหวจริงๆมาเดี๋ยวผมผ่าให้ คือถ้าเรามองในมุมหมอผ่าตัดด้วยกันเนาะเพื่อนสนิทกันคือถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่ชวนเพื่อนมาผ่ากับเราอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ด้วยหลายๆปัจจัยผมก็คิดว่าเนี่ยแหละผมก็ผ่ากับหมอเมธีแหละผมไม่ต้องไปดิ้นรนหาใครหรอกเพราะว่า เราเป็นหมอเราก็รู้ว่า เราผ่าตัดอะโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนมันก็คงมีแหละมันคงเลี่ยงไม่ได้ก็ทำใจเผื่อไปแต่ก็ถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็ผ่าผ่าไป คือตอนนั้นน่ะตื่นเต้นนิดนึงเพราะตอนนั้นผ่าด้วยข้อจำกัดว่าจองตั๋วจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กับแฟนแล้วก็คือ คือแฟนอะกังวลกว่าผมอีกคือตอนนี้รอบหลังเนี่ยคือคนรอบข้างกังวลกว่าเจ้าตัวอีกเยอะมากเลยคือแม่ก็กังวลถามว่าทำไมมาผ่าอย่างนี้แฟนก็แบบเฮ้ยทำไมถึงไม่ไปหาอาจารย์ที่รามาเพราะเราก็เป็นอาจารย์อยู่เนาะก็ก็ก็บอกไม่ไม่จะเอาอันนี้แหละตัดสินใจแล้วไม่เป็นไรหรอกมานี่แหละ อ่ากังวลเดียวเลยคือกังวลจะผิดแผนก็ถามเมย์ถามเมเม่ว่าเฮ้ย ผ่าแล้วไปได้ปะวะ มันอาทิตย์สองอาทิตย์เองระยะเวลามันเร็วมากเลยแต่ตอนนั้นอะคือชั่งใจอยู่ว่าจะไปเที่ยวแล้วค่อยกลับ หรือว่าจะผ่าแล้วค่อยไป กังวลอยู่สองเรื่องนี้ <laughs> ว่าจะเอา option ไหนไอ้ช็อตที่จะผ่าแล้วจะไปแล้วค่อยกลับมาผ่าเนี่ยเพื่อนอีกคนที่สนิทกันเป็นหมอกระดูกสันหลังเหมือนกันบอกว่าเออทำไมไม่กินยาก่อนแต่แบบตอนนั้นช็อตนั้นมันไม่ไหวแล้วคือเราแค่นั่งเข้าห้องน้ำอะครับเราจะถ่ายอะเราต้องลุกขึ้นมายืนเป็นทีทีอะนึกสภาพว่าคนอยากจะถ่ายเราต้องลุกขึ้นมายืนแบบเฮ้ยมันลงขาแล้วลุกขึ้นมายืนให้มันหายก่อนแล้วก็นั่งกลับลงไปใหม่แล้วก็ลุกขึ้นมายืนกว่าจะเสร็จสักทีนี่ยืนยืนขึ้นยืนลงอยู่ สองสาม รอบ สามสี่ รอบอย่างเงี้ยคือมันมันรบกวนชีวิตมากแล้วเราต้องนั่งเครื่องบินไปยุโรปเนี่ยคิดว่าถ้ามันไปเกิดอะไรขึ้นที่ยุโรปอะสู้ผ่าไปแล้วถ้าไปไม่ไหวก็ยกเลิกไปเลยดีกว่าที่จะไปเกิดอะไรที่นู่นตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเออเออตัดสินใจแล้วผ่าไปดีกว่า
เขามาด้วยมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาอย่างรุนแรงนะครับ คือจริงๆอาจารย์ถั่วเคยผ่ามาแล้วนะครับ เคยผ่าตัดมาแล้วเมื่อประมาณ ผมเข้าใจว่าประมาณเกือบ ยี่สิบ ปี สิบแปด ปีอะไรเงี้ยครับ ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นเลย เคยผ่ามาแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเขาปวดมากเหมือนกันตอนไปผ่า ผ่าเสร็จปุ๊บอาการดีขึ้นนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้นการผ่าตัดยังเป็นแบบ microscope อยู่นะครับก็ผ่ามาก็อาการดีขึ้นใช้ชีวิตมาได้ประมาณเนี่ยแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสิบแปดปีนะก่อนที่จะมาเป็นอีกรอบหนึ่งของเขาเนี่ยหมอนรองหมอนรองกระดูกสันหลังนะครับส่วนที่เคยผ่าแล้วมาแตกออกมาใหม่ ในจุดเดิมเลยนะเนื่องจากอาจารย์ถั่วเนี่ยเป็นอาจารย์ที่รามานะครับก็มีเพื่อนอยู่ข้างในหลายๆคนอยู่แล้วเขาก็แนะนำว่าให้ฉีดยาดูก่อนซึ่งเขาก็ฉีดมาแล้วฉีดยากินยาแกพยายามมาประมาณ สองสาม เดือนนะครับ สองสาม เดือนจนกระทั่งว่าไม่ไหวละคือเขารู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่หายสักทีถ้ามันหายมันควรจะหายไปแล้วเพราะว่า สองสาม เดือนแล้วไม่หายสักทีประกอบกับว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะต้องไป คือแฟนเขาไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วเขาจะไปเป็นเพื่อนแฟนไปไปเยี่ยมแฟนเลยประมาณนี้ประมาณ ที่สวิตเซอร์แลนด์ประมาณสักประมาณสองสัปดาห์ แล้วใกล้ถึงวันที่จะไปแล้วยังปวดมากไปไหนไม่ได้อยู่เลยเขาเลยบอกว่ามา งั้นจัดการเลยดีกว่านะครับก็เลยก็เลยให้ผมทำให้ต้องบอกว่า หมอที่ผ่าตัด endoscope เก่งๆนะในประเทศไทยมันมีไม่เยอะมันยังมีไม่เยอะนะแล้วก็ การที่จะทำในเคสที่เขาเรียกว่าทำซ้ำหรือเคสที่เรียก revision เนี่ยจำเป็นต้องใช้ความความชำนาญค่อนข้างสูงนะครับ ก็เขาค่อนข้างไว้ใจผมแล้วกันเพราะเขารู้ว่าผมผ่ามาเยอะผ่ามาทุกวันผ่าเยอะมากๆ revision นี่ก็ทำมาเยอะทำมาทุกรูปแบบอยู่แล้วเห็นมาทุกทุกอย่างแล้ว ก็มั่นใจว่าอันเนี้ยน่าจะปลอดภัยที่สุดถ้าให้ผมทำให้นะครับคือถ้าในมือคนอื่นจริงๆ หลายๆท่านก็เก่งนะครับแต่ว่า น่าจะเขาไว้ใจผมมากที่สุดมากกว่า ในเคสที่ทำซ้ำหรือเรียกเรียกว่า revision เนี่ยความยากก็คือ เวลาเรามีแผลที่ผิวหนังครับเราจะมีแผลเป็น นะข้างในก็เหมือนกัน ข้างในเนี่ยเวลาเราเคยผ่าตัดไปแล้วนะครับในกระดูกสันหลังเรามันจะมีแผลเป็นอยู่ แผลเป็นพวกนี้มันจะเกาะติดระหว่างตัวเส้นประสาทกับกระดูกกับหมอนรองที่มันแตกมาใหม่มันจะติดกันแน่นมากนะครับซึ่งการที่จะเลาะ สิ่งที่มันเกาะติดกันอย่างปลอดภัยเนี่ย นะครับมีความอันตราย ใช้ความชำนาญค่อนข้างสูงนะครับซึ่งถ้าหมอที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเลาะพวกนี้ เขาจะไม่กล้าทำอยู่แล้วเพราะว่าเข้าไปเนี่ยเสี่ยง เสี่ยงนะครับจนกระทั่งว่าพอทำมาจนชำนาญประมาณนึง ก็จะมีประสบการณ์ในการทำมาบ้างก็จะเริ่มทำได้มากขึ้นแต่ถ้าถ้าเกิดว่าทำ revision มาเยอะๆก็คือทำมาหลายครั้งแล้วก็จะรู้แล้วว่ามันจะมีมุมที่มันสามารถทำได้ และเข้าไปอย่างเงี้ยไม่เสี่ยง แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทำแล้วเนี่ยปลอดภัยนะครับ พวกเนี้ยก็เลยทำให้เวลาทำผมทำพวกเนี้ยมาเยอะพอสมควร ก็เลยทำให้การมาทำในเคสที่เป็น revision เนี่ยไม่ไม่ได้ยากมากสำหรับผมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าทำแล้วเนี่ยน่าจะปลอดภัยมากเวลาเราทำผ่าตัดนะครับสำหรับกระดูกสันหลังนะ ความนานมันอยู่ที่ตอนความแข็งของกระดูกจุดที่เข้าเราจะต้องตัดเยอะไหมถ้าต้องตัดเยอะพวกนี้มันก็จะกินเวลานาน แต่เคสอย่างอย่างเคส revision หรือเคสที่เคยผ่ามาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันกระดูกโดนตัดไปแล้ว ตัดมาแล้วแต่คุณต้องรู้แค่นั้นเองว่าอันนี้มันโดนตัดมาแล้ว และตรงเนี้ยเราต้องเข้าไปทำอะไรตรงนี้อีกนิดนึงเพื่อให้มันไปต่อได้อะไรเงี้ยครับคือเป็นเคสที่เคยโดนตัดมาแล้วมันมีบางส่วนที่เราไม่ต้องตัด เพราะฉะนั้นมันจะร่นเวลาไปได้ด้วยบางส่วนนะครับแต่ความยากเกิดอีกรอบหนึ่งตอนที่มันพังผืดมันเกาะ เราต้องไปเลาะออกอันนี้อันนี้ยาก อันนี้ต้องใช้ฝีมือต้องใช้ฝีมือ result ดีมาก นะครับทำเสร็จปุ๊บ ตื่นขึ้นมาคนไข้โอ้เดินได้เลย เดินได้เลยไปห้องน้ำไปอะไรได้นะครับแล้วก็ เนื่องจากคนไข้เนี่ยเคยผ่า microscope มาแล้วเมื่อประมาณหลายปีก่อนนะครับ แล้วก็ครั้งนี้มาผ่ากับผมมันเป็น endoscope เขารู้สึกเลยว่าเอ๊ะมันความปวดหลังผ่าตัดนี่ต่างกันมากนะเพราะว่าทำเสร็จเดินได้เลยไม่ต้องใช้ยาแก้ปวดมากไม่ต้องฉีดยาจนมึนอะไรเงี้ยครับก็ไปไหนมาไหนได้ก็ หลังจากทำเสร็จปุ๊บหนึ่งสัปดาห์เขาก็ไปสวิตเซอร์แลนด์ นะครับซึ่งไปเที่ยวไปอะไรเสร็จเรียบร้อยกลับมาระหว่างที่อยู่ที่นู่นเขาบอกผมว่าเอ้ยยังสบายดีอยู่ยังรอดอยู่ยังยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เที่ยวเสร็จกลับมาก็สบายดีไม่มีอะไรจนถึงตอนนี้ครับผมเวลาเราเคยผ่าตัดแล้ว เรากลับไปหาหมอที่ผ่าตัดให้เรา หลายๆครั้งหมอหลายๆท่านก็จะบอกว่าอันนี้มันแก้ไม่ได้แล้ว แล้วก็ถ้ายังปวดอยู่เนี่ยมันก็น่าจะไม่มีทางออกแล้วในหลายๆคนนะครับ หรือว่ามีมีทางออกแต่มันเป็นทางออกที่มันต้องใช้ ต้อง ต้องรับความเสี่ยงที่สูงขึ้นอันตรายมากขึ้นอะไรพวกนี้ครับซึ่งพวกนี้ผมว่า มันก็ตัดสินใจยากสำหรับคนไข้ว่าเราจะไปต่อดีไหมจะแก้ไขไหมอะไรพวกนี้ แต่ว่า ผมว่า คืออย่าเพิ่งหมดหวังนะครับถ้าเกิดว่าเราเคยผ่าตัดแล้วแล้วยังปวดอยู่เนี่ยหรือมีอาการอะไรเยอะอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งหมดหวัง ลองเอาเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ที่เคยทำนะครับหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยมาให้ผมดูก่อน นะครับดูว่าจะแก้ไขอะไรได้ไหมถ้าแก้ได้โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเจอรอยโรคที่เป็นสาเหตุแน่ๆแก้ได้แน่ๆผมจะบอกว่าอันเนี้ยเดี๋ยวหายนะครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยปุ๊บเอ๊ะมันไม่มีอะไรให้แก้แล้วอันนั้นผมก็จะบอกตามตรงว่ามันน่าจะประมาณนี้แล้วนะครับซึ่งส่วนใหญ่ถ้ามีรอยโรคให้แก้ได้เนี่ย อาการก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าเชื่อไหมว่าเอามาดูเนี่ยคือผมมาผ่า revision อย่างเงี้ยมาเยอะมาก เอามาดูเนี่ยผมว่าประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมีให้แก้ มีให้แก้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอามาดูก่อนนะครับว่าว่าต้องแก้อะไรไหมนะครับ
เอาจริงๆก็คือประทับใจมากนะครับ เพราะว่าคือเราอ่ะไม่คิดว่ามันจะต่างกับไมโครเยอะ เพราะว่าคือตอนผ่าไมโครเนี่ยมันไปเรายังเด็กด้วยเราไม่มีความรู้แล้วเราก็อ่าเราก็ยังยังเรียกว่าเป็นคนธรรมดาแหละเราก็ยังดูแลแบบแพทย์ไม่ได้เราก็ตื่นมามันมีปวดแผลมีมอร์ฟีนมีฉี่ไม่ออกเนาะมันมีหลายอย่างซึ่งตอนที่นอนโรงพยาบาลก็ค่อนข้างเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นักเท่าที่ตอนนั้นจำได้แต่ผ่ารอบนี้ก็คือหกโมงเนาะผ่าผ่าตัดหกโมงเที่ยงคืนตื่นมารู้ตัวเนาะเที่ยงคืนตื่นมารู้ตัวก็ลุกขึ้นมานั่งกินโจ๊กแฟนซื้อโจ๊กมารอแล้ว ลุกขึ้นมานั่งกินโจ๊กแล้วก็เอา support ใส่แล้วเดินขึ้นมาแปรงฟันแบบฮะ เออไม่ไม่ไม่ปวดเลยเว้ยไม่เหมือนกับตอนผ่ารอบแรกเลยเบาก็คือมันก็ขัดขัดบ้างนะแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันรบกวนอะไรแล้วอาการที่ที่มีตอนก่อนผ่ามันก็เบาไปเยอะเลยครับแทบแทบจะไม่มีเลยด้วยตอนแรกก็คือแบบเออเฮ้ยหาย จนกระทั่งถึงขั้นไลน์ไปถามว่า อาทิตย์หน้าไปทำงานก่อนได้ไหมแบบบอกให้อย่าเลยพี่เดี๋ยวมันอักเสบแบบพี่รอไปเที่ยวทีเดียวก็ก็ก็ดีครับประทับใจ แต่วันนั้นพอลุกขึ้นมาปุ๊บยืนอ้าวไออาการนั้นมันไม่อยู่แล้วมันไปแล้วมันเบาไปเลยแล้วเราก็เดินเข้าไปแปรงฟันได้เลย กลับบ้านวันถัดมาแม่ก็ไปรอแม่ก็ดูสภาพแล้วเฮ้ยมันไปผ่าจริงเหรอเพราะว่ามันเป็นคนละสภาพกับตอนที่แม่เฝ้าสมัยก่อนเพราะก็เดินลงรถถือของกลับเข้าบ้านธรรมดาครับก็ไม่มีอะไรเรื่องของการใช้งานเรื่องของโรคทางกระดูกและข้อถ้ามันเป็นเรื่องของอ่าการมาจากการใช้งานอย่างเช่นพวกหมอนรองกระดูกอะไรพวกนี้หรือว่าโรคความเสื่อมพวกนี้ครับคือ หมอเองจะให้คำแนะนำได้แต่คนที่จะประเมินได้ดีที่สุดจากคำแนะนำของหมอคือคนไข้เพราะเราไม่รู้เลยว่าคนไข้ใช้ชีวิตยังไงเราไม่สามารถซักได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปลองประเมินดูเองปรับพฤติกรรมดูเองแล้วก็มาติดตามการรักษาให้สม่ำเสมอนะครับแล้วก็เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่จะต้องผ่าตัดเดี๋ยวคุณหมอจะแนะนำนะครับการรักษาบางทีมันมันมันอาจจะไม่ได้ใช้ความรู้สึกหรือความเข้าใจ อย่างเดียวมันจะต้องมีประสบการณ์เข้ามาด้วยนะครับคุณหมอที่ถ้าคุณหมอที่ดูเป็นหมอเฉพาะทางที่ดูแลด้านนั้นอยู่แล้วก็พยายามไปตามนัดให้ต่อเนื่องอย่าผิดนัดแล้วก็เมื่อคุณหมอแนะนำอะไรก็ซักถามล่ะครับลองพูดคุยได้